ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม door ไม่ใช่เกม door เกม Roblox map door นะทุกคน มันก็มีอีเวนต์ The Hunt เข้ามานะทุกคน เข้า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  โอเค สี่คน Let's go door The Hunt นะครับ เขาบอกว่ามันน่ากลัวมาก ผมยังเล่น door door ไอ้เนี่ยน่ะ door อันแรกเลยอะที่มันเป็นประตูที่หนึ่งอะ นั่นแหละ ผมผมยังไอ้นี่เลย ผมยัง ไม่ผ่านเลย ช่างมันเถอะ ผมไม่อยากเล่นเกมผีบ่อย น่ากลัว ผมก็ต้องอัดเกมผีอีกเฮ้ย นี่น้ำยาอะไรไม่รู้ทุกคน น้ำยาอะไร อันนี้เฮ้ยคันโยกทุกคน มีเวลานับถอยหลังด้วย เฮ้ย คุณผู้หญิงไม่รอเลย เร็ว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 เฮ้ยไฟ ไฟกระพริบหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ โอ้โหตัวอะไรอะ ไฟกระพริบว้าย มาอุ้ยตัวสีเขียวไอ้บูส ไม่มีตัวสีแดงด้วย บูสรอก่อน ไปยัง ไปยัง เพื่อนตายไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ เราก็เดินตามเพื่อนไง อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ ประตูตรงนู้นหากุญแจเดี๋ยวละ ใครใครใคร มันใครดิ เราขัดไม่ได้ เดินไปก่อนนะ เร็ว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  สี่สองเอ้ยคันโยก อ๋อก็คือเวลาใกล้จะหมดเราต้องสับคันโยกทุกครั้งนะทุกคนเพื่อไม่ให้เวลาหมด โอเค อันนี้ เราตามเพื่อนไปเออ ตัวไหนตัวนี้ ไป ไป มาแล้ว โอเคสีเขียว สีแดงตัวอะไรวะสีแดงอะ มีสีเขียว สีแดง สีเขียว โหไอเนี่ยแอมบูชร่างใหม่ แน่นอน แอมบูชร่างใหม่ หรืออาจจะไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำเกมโดยอีก โอเคเฮ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไรวะโอ้ห้ามมองตาโอ้โอ้โอ้ ห้ามมองตาโอเค โอเคผมจะไม่สบตาคุณ เดี๋ยวตัวสามหก ข้างล่างข้างบนวะ ข้างล่างเหรอ โอเคข้างล่าง ไปไปนี่จริงด้วยเพื่อนนี่เก่งว่ะ ว้าย เร็วๆเพื่อน เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ มาเร็ว มีสีแดงไหม ไม่มี โอ้เหมือนเหมือนน้ำยาอีก นี่ รอด้วยโอเคเพื่อนสับกันโยกแล้วไปเร็ว อุ้ยไอ้แกตัวนี้แก ไปเร็วเจ้าถูกแล้วเฮ้ย อุ้ยเกือบไม่ทันโอ้โห เกือบไม่ทัน ใหม่ก็เปล่า เงียบ เพื่อนนี่ก็ รวดเร็วนะครับ มืดอะ เดี๋ยวผมลองกินนะ กินดิ โย วิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็วเอ้าทีนี้ โอ้ พิบ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเครอด เขียวมา เขียวเจ้าแดงเปล่าไม่มี ใช่ไหม เพื่อนไม่มาเพื่อนตายเหรอ ออกมาสิเพื่อนเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว ห้องแบบนี้เราไม่ควรกินน้ำยานะครับเพราะว่า มันต้องเดินตามหาประตูนี่เจอแล้วไปดิโอ้นี่โอ้โหเกือบไม่ทัน หากุญแจเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอ๊ะผมแย่งเพื่อน เจอแล้วเจอแล้วไปไปไปต่อเร็ว กินดีกว่า จะไม่ทันรู้แล้ว เมื่อกี้ หน้าจอเป็นสีแดงตกกูไฟกระพริบ เข้าตู้เข้าตู้เพื่อน อย่าเอาตัวนี้เราเข้าอยู่ ตัวแดงเหรอ ตัวแดงไม่มีโอ้โหเพื่อนรีบจัง นี่ทางนี้เปล่า เออเห็นไหม เร็ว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  นี่อืมสิบวิอืม นี่เจอเลยกุญแจกุญแจเหมือนเขาจะเปลี่ยนใหม่เลยนะเป็นสีเหลืองทอง โอเคเพื่อนไม่เดินมาสักทีวะ เพื่อนตุยไปแล้ว โอ้โห อุ๊ยเจอโชคดีว่ะโอ้ย ผีมาเพื่อนไม่มา ว้าย ผีมา สีเขียว สีแดงไหม บางครั้งก็มาแต่สีเขียวบางครั้งก็มีสีแดง บอกว่าไม่ใช่แอมบูชหรอกอุ้ย ผมว่าไม่ใช่แอมบูชร่างใหม่วะ น่าจะเป็น ผีตัวใหม่หรือเปล่า หรือวะ ริวๆไม่ใช่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ประตูสิบสองแล้ว โอเคโอ้โห โอ้โห สามสองหนึ่งเลยเมื่อกี้ เกือบแล้วมีหนึ่งเวลาหนึ่งนาที ตัวที่สิบแล้วอือไฟกระพริบไม่มีตู้ไม่มีตู้อือหือ ได้อยู่มีสีแดงเปล่า โอเคมีรอบนี้มีเราสีเขียวแล้วก็สีแดงแล้ว นิ่งละ ไปไปไปเร็ว เร็ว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  ทางไหนวะทางนี้เปล่า โอเคใช่แปดตัวที่แปดแล้วอืมทางนี้ ผมลงขึ้นข้างบนนี่ ไม่ใช่ผมรีบลงเอ้ยใช่โชคดีว่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไฟกระพริบอีกแล้ว ว้าวของมันนึงเฮ้ยพี่มาพี่มาเข้าตู้ เกือบไม่ทัน สีแดงเปล่า โอเคนิ่งนิ่งนิ่ง รีบไปเร็ว รีบไปเร็วประตูที่ห้าอุ้ยเวลาเวลา เวลาหมด ประตูที่สี่ โอ้ไม่ทันว่ะอะไรวะเนี่ยทางอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหัวกะโหลกทุกคนหัวกะโหลกว้ายว้าย ประตูที่สี่หรือ
Nope.
ไปอีกรอบหนึ่ง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แดงมา โอเค เวลายังไม่เริ่มใช่ปะ เอาหาของ อุ้ยเริ่มแล้ว เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ฮะไฟกระพริบแล้วเหรอ โอ้นี่ของแท้ ใช่ใช่ใช่สารแบบนี้ ตัวแดง ตัวเขียวอีกรอบหนึ่ง ตัวแดงอีกรอบหนึ่งเขียวอีกรอบหนึ่งดิ อุ้ยนาน บางครั้งก็มาหลายๆรอบ บางครั้งก็มารอบเดียวทำไมมันแปลกๆวะ ผีตัวใหม่ เอายังไงกันแน่ จะได้จับทางถูก ก็คล้ายๆรัดกับแอมบูชมาผสมกันอย่างนั้นเหรอ เร็วเร็วอุ้ยกระพริบอีกแล้ว หักใจ โอ้นี่สับกันโยอยู่ข้างหลังไม่เห็น เดี๋ยวผมวิ่งไปเอา อุ้ยตัวแดงอุ้ยตัวรัดเหมือนรัดเลยอะ คล้ายรัด เขียวอยู่ไป สับกันโยสับกันโย สามสิบนาทีเอ้ยสามสิบวิเพิ่มมาอีกสามสิบวินะทุกคน โอเค ทางไหนทางนี้สี่สาม เหมือนประตูมันนับถอยหลังปะ เออใช่ อูน้ำยาไม่มีเลยรอบที่เราเจอโคตรบ่อย เอาอีกเอาน้ำยาอีกไม่มี ดูสี่สิบเอ็ดแล้ว สี่สิบ นู่นนู่นนู่นสับกันโยก ห้าสิบสองเพิ่มอีกหนึ่งนาทีอุ้ยหวานเจี๊ยบ เกือบตูเลย มา let's go let's go ไปเลยผี ตัวแดงมาไหม ตัวแดงมา อะไรมาอุ้ยสันอู้หูสันโคตรเยอะ ต่อไปมีอีกรอบไหมมี นานอะ อะไรเนี่ย อืม นี่คืออะไร มุดเหรอ น้ำยาน้ำยาน้ำยาไม่เจอ เวลาหลงทางเวลาเจอทางบันไดเนี่ยใช้น้ำยาคุ้ม น้ำยา น้ำยาน้ำยา โอเค เสียงอุ้ย มาหรือเปล่า ไม่มาใช่ไหม สามสี่ ไปสามสาม อุ้ยเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค ไปเลยผีไปเลยเฮ้ยตัวแดงมาไหม ไม่มา ไปต่อไปต่อเออ เฮ้ยขอหาของมันไม่เจออือ อย่าตัวแดงมาเวลาจะหมดแล้ว เออสวย โอ้ตรงนี้มันนานมาก ผมว่าตรงบันได ใช้น้ำยาสปีดอะคุ้มสุด ตอนอุ้ยเวลาหมดแล้วนี่ไง นี่เจอพอดีโอ้โห นี่ผีแกหลูจะตามหลอกหลอนเฮ้ยเจอครับ จุบจุบ วันนี้ ไขประตู อยู่สองครั้งติดเร็วๆไขประตูนี่ อู้เอาอีกแล้วกับพี่อีกแล้ว อุ้ยสะดุ้งเลย <laughs> มาไหม นอน ไม่มาแฮะ ยี่สิบสาม นี่อันนี้ไม่ใช่ทางนู้น ยี่สิบสองอันนี้มามามา ตู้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 เดี๋ยว มาใช่ไหม โอเคมา สีแดงมาอีกแล้ว สีแดงมาอีกแล้ว อุ้ยรอบนี้มาสามครั้ง อู้ผีผีผี คันโยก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 เอ้ย ไปต่อ ไปต่อเก้าครับตอนนี้ประตูที่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอีกวะเนี่ย ดูข้างหลังด้วยว่ามีคันโยกหรือเปล่า ตอนนี้มันนานมาก เหมือนเวลาใกล้จะหมดนี่ เดี๋ยวเราอือ กุญแจกุญแจกุญแจ กุญแจอยู่ไหนกุญแจ ถึงแล้วอืม กระพริบไฟกระพริบ อือ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลย เจ้ารัดสมกับเอ็มบุต เก็บเหรียญมาหน่อย อุ้ยไม่ใช่ เร็วเร็วเร็ว ตัวที่สิบละสิบ ตัวที่เอ้ยไม่ใช่ สิบเก้าเก้าแล้วประตูที่เก้าแล้ว ต่อไปประตูที่แปด ไม่หาไหมเอออะไรแล้ว นี่ไง ว่าผมไปว้าย ผี <laughs> ตกใจ อู้เอ็มเอู้จะตายเพราะผีตัวนี้แหละ ทันยังไงก็ทันละ ไม่รออะไรแล้วไฟกระพริบอีก อือ มาผีมาแล้ว อุ้ยตัวแดงมาอีก อีกแค่ไม่กี่ประตู ฮึบ ฮึบ โอเคมีแค่นี้ สี่ประตูที่สี่ สามสองหนึ่ง เร็ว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  สาม ประตูที่สอง ประตูที่สองประตูที่สอง ประตูที่สองประตูที่หนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน วันนี้ ติดลบศูนย์หนึ่ง อือ เฮ้ย ห้องห้องใหม่ โอ้ยไฟกระพริบจิบแล้ว มาปะ มาปะไม่มา นี่อะไรอ่ะ หนึ่งร้อยบาทอุ้ยมีพอดีเลย น้ำยาอะไรอ่ะ น้ำยาอะไรไม่รู้อ่ะ นี่คือคือประตูศูนย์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 นี่คือน้ำยาอะไรลองกินดิโอ้โห The Flash ดูดิ ไปกันต่อเลยชึบผ่านเรียบร้อยผมผ่านแล้วได้มาห้าสิบบาท โอเค The Hunt เล่นสองรอบผ่านอะไรวะเนี่ยโหลดอะไรวะอุ้ย cutscene ศูนย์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 แตกสลายออกมาฮะผมกลับมาอยู่โรงแรม <laughs> กลับมาอยู่โรงแรม โอเค คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ผมผ่าน The Hunt แล้ว <laughs>